กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ทางช่องทุกท่านครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้อง ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่โชคที่มานกันครับ รัฐบาลประกาศผล ครับแนวทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับ งวดประจำวันที่ 16 ครับมิถุนายนครับ2568 ครับรางวัลที่ 1 ครับงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ครับ เลขที่ออก 507392 507392 ครับนี่คือ ตัวเลขแนวทางนะครับรางวัลที่ 1 นะครับ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับ06 06ก่อนอื่นนะครับแอดวิไลก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ FC ที่โชคที่หมานกันนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนำนะครับผู้โชคผู้หมาน และการแนวทางนะครับ งวดนี้ที่ทางสำนักเข้าได้ติดตามอยู่นี่นะครับแอดวิไลจะ มาสรุปให้ FC ทางช่องได้ ติดตามกันหลังรัฐบาลประกาศผลเป็นประจำนะครับ เอางวดนี้นะครับก็มีสำนักที่เข้าประมาณอยู่ 5-6 สำนักนะครับ เฉพาะเข่าตัวตรงตัวกลับน้ำนะครับ5-6 สำนักอยู่ นะครับที่แอดวิไลติดตามอยู่นี่ และการเลขวิ่งนะครับแอดวิไลเช็คเบิ่งเกือบ20สำนักนะครับเฉพาะเลขวิ่งนะครับ เข่านะครับเกือบ20สำนักนะครับ แล้วก็ตัวเด่นที่สุดงวดนี้ ที่สรุปให้ FC ได้ติดตามกันนะครับก็คือ96รางวัล นะครับชุดบนออก92นะครับ อาจารย์ใดก็มารอติดตามกันนะครับหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับแอดวิไลจะมาสรุปให้เบิ่งเป็นแนวทางเป็นบรรทัดฐาน ในงวดต่อไปนะครับ นั่นก็คืองวดประจำวันที่1นะครับ เดือน ครับ กรกฎาคมต่อไปนะครับก็คือเดือน กรกฎาคมนะครับ ต่อไปนะครับพ่อก็มาติดตามกัน นะครับ งวดต่อไปนะครับ เริ่มจาก สำนักใดก่อนนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งกันเดี๋ยว แอดวิไลจะสรุปให้เบิ่งหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่บ่โชคบ่หมานสำนักใดที่ตัวเลขแนวทางบ่เข่า เฮาก็ลุยต่อกันใหม่นะครับบ่ว่ากัน แนวทางที่นำเสนอไปนะครับกับมีเขามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดา นะครับตอนนี้นะครับบรรยากาศก็ถือว่าแดดจัดเลยนะครับช่วงบ่ายๆนะครับถือว่าแดดจัดอยู่ยังฮ้อนอบเอากันอยู่ อาจารย์ใดก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ ตอนนี้คนเป็นไข้เป็นไอร้ายนะครับ FC เริ่มจากสำนักแรกเลยนะครับ นี่คือหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับ392นะครับชุดบน น้องชมพู่วิ่งมาที่9กับ8แนวทางบนล่างนะครับเด่นไปที่9นะครับ ปรากฏว่า92นะครับ นี่คือ92น้องชมพู่นะครับเป็นสำนักแรกนะครับ มาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน ต่อไปเป็นสำนักที่2ครับ การกลับมาของเจสวนยางนะครับ แนวทางชุดล่างแตก06วิ่ง6กับ4ปรากฏว่า เลขวิ่งก็มานะครับลงลางนะครับ แนวทางชุดจับคู่แตก06นะครับนี่คือเจสวนยางนะครับ เป็นสำนักที่2เจสวนยางกลับมาครั้งนี้ถือว่าแตกเลยนะครับ06ตรงๆล่างนะครับเพราะว่าแนวทางของเพิ่นเป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ ต่อไปครับ สรุปโค้งสุดท้ายปูหา94ก็คือมือเสานี้เองนะครับที่แอดวิไลสรุปให้นะครับมือเสานี้เองนะครับ ปรากฏว่าล่างนะครับวิ่ง ลูดมาที่6นะครับแนวทาง6061นะครับที่ปูวงกลม แต่ว่าเขาเป็นตัวกลับนะครับ FC ก็ถือว่ามานะครับเพราะว่า ปูวิ่งมาเม็ดเดียวเฉพาะเลขวิ่งนะครับวิ่ง6แนวทางชุดล่างเข้าเป็นตัวกลับนะครับ เขาเป็น06แตก06นะครับชุดล่าง ก็ถือว่าเข่านะครับแนวทางของปู เพราะว่าปูวงกลมให้แค่2คู่นะครับ60กับ61นี่คือสรุปโค้งสุดท้ายปูหา94เสาวันหวยออกนี่เองที่แอดวิไลสรุปนะครับ ต่อไปครับตารางเงินล้านปู่โคราชนะครับปรากฏว่า นะครับ2มาบนนะครับนี่ตารางเงินล้านของปู่2มาบน ขึ้นไปที่392 0มาล่างนะครับ6มาล่าง เสียดายนะครับสุดจับคู่ของปู นะครับจะมี เข้าเป็นตัวกลับนะครับเนี่ย เพราะว่าตารางเงินล้านจะเป็นสูตรบนล่างนะครับเข้าเป็นตัวกลับ6006นะครับตารางเงินล้านของปูถ้าเข้าเบิ้งแล้วนะครับ จะมาให้เห็นเลยทั้ง3ตัว6มา0มา2มา2ขึ้นบนนะครับ6อยู่ล่าง0อยู่ล่างนะครับ นี่คือ แนวทางตารางเงินล้านของปู่โคราชเข้าเป็นตัวกลับนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ FC 0660 นะครับ ถือว่าเข้านะครับ ต่อไปครับ แนวทางของวิไลให้โชคครับ ของแอดวิไลกับเขาเป็นตัวกลับคือกันนะครับหลัก16หลักหน่วย0นะครับ6มา0ก็มานะครับสำหรับเลขวิ่ง กอดคอกันมาเลยนะครับ ล่างอย่างเดียวของแอดวิไลเข้าเป็น0660นะครับถือว่าเข่านะครับ FC แล้วก็อยู่ในสุดสรุปอยู่ในตัวเน้นย้ำครับเพราะว่าแอดวิไลวงกลมที่60 61 62นะครับ นี่คือ สรุปไปเบื้องหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับ เขาก็เบื้องเป็นบรรทัดฐาน งวดหน้านะครับเขาจะได้ติดตามกันต่อไปแนวทางของพ่อกล้วยนะครับ เข้าตัวตรงเลยเข้าเป็นชุดเต็มนะครับ นี่ครับ0มาสำหรับล่างนะครับ หลักหน่วยนะครับจะมี8มี0มี2มี6 6มานะครับล่าง นี่ครับแตก06ตรงๆนะครับของพ่อกล้วยนะครับแตก06ตรงๆ92ขึ้นบนนะครับเนี่ย92ขึ้นบนนะครับ นี่คือตัวเลขแนวทางนะครับของพ่อกล้วยนะครับ แตก06ตรงๆ ต่อไปนะครับ สรุปหลังรัฐบาลประกาศผลให้ ล็อกบนล่างจ่าดับนะครับ FC เข้าตรงๆกันเลยนะครับ แนวทางมีแค่6ชุดแค่นั้นนะครับล็อกบนล่างจ่าดับนะครับ92ตรงๆนะครับเนี่ย92ตรงๆล็อกบนล่างจ่าดับมีแค่6ชุดแค่นั้นนะครับ น่าติดตามคือกันเพราะว่าแนวทางบนหลาย ถ้าเฮาลงทุนนะครับ ซื้อ แม่นเฮาซื้อทั้ง6ชุดนี่ก็มีกำไรนะครับมีกำไรแน่นอนฐานแนวทางของเพิ่นเข่านะครับ ถือว่าเข่าแล้วนะครับ92นะครับขึ้นบน ล็อกบนล่างจ่าดับนะครับมีแค่6ชุดนะครับงวดนี้ งวดต่อไปมาติดตามกันต่อนะครับนี่แหละครับที่แอดวิไลเอามาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน หลังรัฐบาลประกาศผลนะครับสรุปแล้วก็คือ เขาอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7สำนักนะครับ7สำนักที่เขานะครับ เลขวิ่งเกือบ20สำนักนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะสรุปให้เบิ้งนะครับสำหรับเลขวิ่งเข้าเกือบ20สำนักนะครับอันนี้ มาสรุปให้เบิ้งสุดจับคู่นะครับเขาจะได้เบิ้งเป็นบรรทัดฐานในงวดต่อไป สุดท้ายนี้จากลากันไปให้ FC ทางช่องอยู่ดีไม่แห้งครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดีสวัสดีครับ